ครับชาว Story guide วันนี้น้องเควินจะพาทุกคนไปรู้จักหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์ของโลก นั่นก็คือกำแพงเมืองจีน กำแพงเมืองจีนนี้สร้างขึ้นที่จีนในสมัยราชวงศ์ฉิน เพื่อป้องกันการลุกรานจากชนเผ่ามองโกลและเติร์กในอดีต และหลังจากนั้นยังมีการสร้างกำแพงต่ออีกหลายครั้งด้วยกัน มีความยาวทั้งสิ้นกว่า สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดหกแปด กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ สิบห้า มณฑลทั่วประเทศ ถือเป็นสิ่งก่อสร้างโดยฝีมือมนุษย์ที่ยาวที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมา ความยิ่งใหญ่และประวัติศาสตร์อันยาวนานนี้เองทำให้กำแพงเมืองจีน นอกจากจะเป็นหนึ่งในเจ็ดมหัศจรรย์ของโลกแล้ว ยังเป็นหนึ่งในมรดกโลกที่องค์กรยูเนสโกคัดเลือกอีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับทุกทุกทุกคน เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สวยงามมากเลยใช่ไหมครับ ถ้ายังไงทุกคนอย่าลืมกดติดหาเวลาไป เที่ยวได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามพวกเราชาว Story guide เพื่อรับข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในอีกในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ